เพื่อไทยเย้ย บิ๊กตู่หมดสภาพ แซะเข้ามากู้ชาติหรือกู้เงิน 31 ตุลาคม 2565 นายสมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน กล่าวว่าการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 เพื่ออภิปรายพลเอกประยุทธ์ รวมทั้งเสนอแนะและให้คำแนะนำกับรัฐบาลถึงความบกพร่องของรัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ทั้งปัญหายาเสพติด อาชญากรรม การเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม สร้างปัญหาให้กับประชาชน การบริหารประเทศที่ส่งผลกระทบกับสังคมอย่างกว้างขวาง ความตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 พรรคร่วมฝ่ายค้านเตรียมหารือกันว่าจะอภิปรายและให้คำแนะนำกับรัฐบาลในเรื่องใดบ้าง ที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์เข้ามากู้ชาตินั้น อยากถามว่าเข้ามากู้ชาติหรือมากู้เงิน เพราะพลเอกประยุทธ์คนเดียวกู้เงินมหาศาล อย่าไปหลงกับตัวเลขที่รัฐบาลกู้มา หากบอกว่ารัฐบาลพรรคไทยรักไทย พรรคเพื่อไทยทำให้ล่มจม อยากให้ไปศึกษาดูดัชนีตัวเลขทางเศรษฐกิจดูว่าต่างจากรัฐบาลนี้อย่างไร จะเชียร์อะไรก็ไม่ว่าเพราะเป็นรัฐบาลด้วยกันก็ต้องอวยกันเป็นธรรมดา แต่มันมีความจริงอยู่ที่พี่น้องประชาชนจะหัวเราะเยาะเอาได้ นายสมคิดกล่าวว่าสถานการณ์ทางการเมืองนั้นคาดว่าช่วงสิ้นปี 2565 บรรยากาศทางการเมืองของรัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎรจะเกิดความวุ่นวายมาก ในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีสสหลายคนทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านลาออก เพื่อจะย้ายพรรคเพื่อให้อยู่ในช่วง 90 วันตามรัฐธรรมนูญ จะเป็นต้นเหตุองค์ประชุมสภาที่อาจจะล่มได้ทุกสัปดาห์ ดังนั้นเรื่องนี้จะเป็นสาเหตุสำคัญที่พลเอกประยุทธ์จะยุบสภาเพราะลากไปไม่ไหวแล้วพรรคการเมืองที่มีการจัดตั้งขึ้นใหม่ของพลเอกประยุทธ์ที่ให้คนใกล้ชิดไปดำเนินการพร้อมเลือกตั้งแล้วมีความเป็นไปได้ว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาในช่วงปลายเดือนมกราคม 2566 และการเลือกตั้งใหม่จะอยู่ในช่วงปลายเดือนเมษายน 2566 ก่อนเทศกาลสงกรานต์ ถึงเวลานั้นประชาชนจะเป็นคนตัดสินทุกพรรคการเมืองต้องยอมรับผลการเลือกตั้งของประชาชน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.